แจ่วพี่น้อง ตำแจ่วนี่ ตำแจ่วกินกับนึ่งปลาให้มากัน แบบง่ายๆ เลย นี่ กระเทียมครับ ใส่ลงไป บ่ต้องซับซ้อน มีหยังก็ใส่ไป มีอะไรก็ใส่ไป ใส่ก่อนครับ นี่แหละ กันฟง กันฟง ตำเลย ตำแจ่วกินกับนึ่งปลา ปลานึ่งปลาสุกแล้วล่ะ เหลือแต่แจ่วนี่ละ อ๋อ กอกครับนี่ ใส่ก่อนเลย มะกอก แจ่วกอกเนาะ เดี๋ยวมันก็ละ ย่า นาวกันพี่น้อง ส้มตัวมันจังแซ่บ นี่ เปียกน้ำจังหอม
มีน้ำตาล
น้ำตาลจักหน่อย นี่ น้ำตาลปุกหนึ่งใกล้สิเบิดละ โอ้ กินดีครับ อ่ะ น้ำนัว น้ำนัว น้ำปลาแดกวะ ใส่ลงไป นี่ ใส่พอดีแซ่บ ใส่หลายเค็ม เนี่ย ตำคือว่าสิตำบักหุ่งนี่พี่น้อง พออะไรนี่ ทำนี่ล่ะ นาวบีบใส่หน่อยกัน เปียงกันเดี๋ยวเปียงกัน เนี่ย พอแล้ว พอแล้ว นี่ ไปได้ครับ ปั๊บ นี่ นี่ ทำง่ายๆ นี่ก็แซ่บแล้วนี่ มักไผมักมันเนาะ อ่ะ พี่น้องนี่ แจ่วครับ นี่ เห็นบ่ นึ่งปลาครับ นึ่งปลา เห็ด เห็ด เห็ดนางฟ้า เห็ดนางฟ้า นี่ เห็ดนางฟ้า ใส่เข้าไป ตามไปด้วย นี่เลยครับ ปั๊บ คักขนาด แจ่ว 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 นี่ มา พร้อมแล้ว พร้อมกิน <laughs>